นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบนมือไปได้แก้วมณีโชติ โพดฮ้ายอย่ามาพานเด้อ นี่คือคำอวยพรของคนอีสานล้านช้าง เวลาผูกข้อต่อแขน อวยพรให้นอนหลับได้เงินหมื่น นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน ทั้งผู้ให้พรและผู้รับพรก็มีความสุขครับ วันที่ ยี่สิบ กันยายนที่จะถึงนี้ครับ โครงการนโยบายเงินดิจิตอลของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจะออกสู่ตลาดแล้วพูดง่ายๆนะครับ จะไปสู่ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินคนละหมื่นบาท เป็นเงินสดครับ กลุ่มเปราะกลุ่มเปราะบาง สิบสามจุดห้า ล้านคน และกลุ่มคนพิการอีก หนึ่ง ล้าน เป็น สิบสี่จุดห้า ล้านคนครับ รอรับนะครับ นอนหลับได้เงินหมื่น เพื่อไปกระตุ้นเศรษฐกิจจะไปใช้จ่ายอย่างไรก็ได้ ถือว่าการถกเถียงกันอย่างหน้าดำหน้าแดง ระหว่างฝ่ายเสนอ กับฝ่ายสนอง กับฝ่ายค้านและฝ่ายแค้น ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ คือเงินไปสู่พี่น้องประชาชนส่วนอื่นๆที่เหลือค่อยๆดำเนินการต่อไปนะครับ วันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ ผู้เปราะบาง ผู้กลุ่มเปราะบาง สิบสามจุดห้า ล้านคน และคนพิการ หนึ่ง ล้านคนได้รับเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาท ขอแสดงความยินดีนำเด้อครับเด้อ ขอให้รัฐบาลแพทองธารชินวัตรดำเนินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนดำเนินนโยบายช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในนโยบาย สิบ ประการ ให้ประสบความสำเร็จ เมื่อผ่านการอภิปรายแถลงนโยบายต่อรัฐสภา สิบสอง สิบสาม กันยายนที่จะถึงนี้ รัฐบาลก็จะมีอำนาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำการทำงานตามนโยบาย เพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดี และประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้ครับ ขอแสดงความยินดีนำเด้อครับเด้อ